เอาละค่ะ เรามาดูเรื่องของ Entertainment Complex กันหน่อย โดยเฉพาะในชั้นของสวนะคะ เขาก็มีการตั้งกรรมาธิการชุดที่มาศึกษาผลกระทบจากเรื่องนี้นะคะ เห็นว่าวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน จะมีการประชุมเลือกประธานแล้วก็ตำแหน่งต่างๆ ทีนี้ท่านสวสรชาติวิชยสุวรรณพรหมให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อวานน่าสนใจทีเดียวนะคะ โดยบอกว่าถ้าสสเนี่ยเอาร่างเสนอมาที่สภาอีกนะคะ ที่ประชุมเนี่ยก็คงจะต้องรอผลการศึกษาของสวให้ข้อสรุปออกมาก่อน แล้วก็ค่อยนำเข้ามาเพื่อพิจารณาในสภา หากสสเร่งพิจารณาโดยไม่รอผลของสวเนี่ย อันนี้เชื่อว่าสวคงไม่เห็นชอบนะคะ และเห็นว่าพรรคร่วมรัฐบาลควรต้องคุย คุยให้ได้ข้อสรุป เพราะว่าหากว่า เออ เพราะว่าหากว่าในความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยก็เชื่อว่าไม่ผ่าน แล้วก็ยังมองไม่ออกนะว่าเรื่องนี้มันจะออกมาหน้าไหนอย่างไร ตอนนี้คงต้องรอดูนะคะ คิดว่าคงรอคุยต่อรองกันอยู่นะ มันมีหลายอย่างที่เราคงจะต้องหาคำตอบนะ ไม่ว่าเอ๊ะ
ครับ
จะว่าจะไม่ผ่าน ไม่ผ่านในชั้นไหน ต่อรองอะไร แล้วก็มันมีเงื่อนอะไรอย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันค่ะ
อ่า
กับคุณสรชาติวิชยสุวรรณพรหม สมาชิกวุฒิสภานะคะ อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะท่านสว
สวัสดีครับท่านสวครับ
สวัสดีครับครับคุณต้องคุณโกครับสวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อวานเห็นบอกว่าคิดว่าพรรคร่วมรัฐบาลต้องคุยกันให้ได้ข้อสรุปก่อนนะคะ หากยังเห็นตรงกัน
ครับ
เออ ยังเห็นไม่ตรงกันเนี่ย เชื่อว่าไม่ผ่าน คำว่าไม่ผ่านของท่านเนี่ยหมายถึงไม่ผ่านในชั้น เอ่อ สภาหรือไม่ผ่านในชั้นวุฒิสภาค่ะ
ก็คิดว่าถ้าสมมติว่าคุยไม่ตรงกันทั้งหมดน่าจะไม่ผ่านตั้งแต่ในชั้นของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม ตั้งแต่ในชั้นนู้นเลย
อ่า
แล้ว
ค่ะ
ครับผม
แล้วการที่มีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเนี่ยมันจะนำไปสู่อะไรครับท่านครับ
การตั้งกรรมาธิการขึ้นมานำไปสู่การศึกษาอย่างรอบด้านครับการตั้งกรรมาธิการของวุฒิสภาขึ้นมาตามข้อสามสิบแปดคือเป็นการศึกษาทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ผลดีผลเสียผลกระทบนะครับทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นการศึกษาเพื่อรองรับตั้งแต่สมัยที่ทางสภาผู้แทนราษฎรเคยศึกษาเอาไว้ตั้งแต่ชุดที่ยี่สิบห้าท่านอธิรัฐรัตนเศรษฐ์เป็นประธานชุดที่ยี่สิบหกท่านรัฐมนตรีช่วยคลังคนปัจจุบันเนี่ยเป็นประธานเนี่ยทำให้สังคมเขาไม่เชื่อถือผลการศึกษาของสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นวุฒิสมาชิกก็จะเป็นจุดสุดท้ายที่จะกลั่นกรองในการศึกษาและก็เพื่อให้ประชาชนได้เชื่อต่อผลการศึกษาครับ
อืมจะประชุม
การที่ประชาชนคัดค้านเนี่ย
ค่ะ
แสดงว่าเขาไม่เชื่อในเรื่องของผลการศึกษาของผู้แทนราษฎรสองชุดที่ผ่านมาครับจึงเป็นหน้าที่ของวุฒิสภาที่ต้องมาทดสอบซ้ำและการศึกษาให้ประชาชนได้เห็นภาพว่าไอ้ที่เขาศึกษามาแล้วมันบกพร่องด้านไหนบกพร่องส่วนไหนบ้างที่ทำให้ประชาชนต้องมาคัดค้านพระแบบฉบับนี้ครับ
ครับแล้วในส่วนของจุดยืนสวณตอนนี้เองร่างร่างกฎหมาย
อืม
Entertainment Complex ในที่เป็นร่างครมเนี่ยเราเห็นอะไรบ้างฮะเราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยในประเด็นไหนบ้างครับ
โอ้ถ้าปัจจุบันเนี่ยนะเขาไม่เห็นด้วยเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนที่บอกว่ามาใช้พื้นที่ในส่วนของการใช้พื้นที่ที่เจริญอยู่แล้วในเมืองเนี่ยมา
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ทำหน้าที่เป็นสถานที่ของ Entertainment Complex เนี่ยซึ่งหลายส่วนก็บอกว่ามันมันส่วนนี้มันเจริญอยู่แล้วจะมาทำ Entertainment Complex เนี่ยซึ่งมันไม่ทำมันก็เป็นอยู่แล้ว Entertainment อยู่แล้ว
ครับ
ส่วนที่เขาอยากจะเห็นว่าถ้าอยากจะทำจริงๆอ่ะต้องไปทำในพื้นที่ บนเขาบนที่ ชนบทห่างไกลซึ่งสามารถตรวจสอบเข้าออกได้เหมือนกับที่เก่งติ้งทำที่ไอที่ที่บนภูเขาแล้วก็ทางออกเส้นทางเดียวสามารถจำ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 กัดคนเข้าออกได้อันนั้นคือเราสามารถถึงจะทำหน้าที่ได้ถ้าสมมติว่าในพื้นที่เปิดอย่างที่หลายส่วนที่คิดว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะ
ค่ะ ค่ะ
จำกัดปริมาณคนเข้าออกได้เพราะคนไปเที่ยว Entertainment Complex ก็สามารถเดินเข้าคาสิโนได้
ครับ
มันจะคนละส่วนกันนะครับ
อืม
อืมค่ะ
เอ๊ะอย่างงี้ถ้าจะบอกตาม ถามตรงๆเลยว่าจุดยืนสวนี่คือยังไม่ได้ ยังไม่ได้ปฏิเสธเรื่องของกฎหมาย Entertainment Complex ซะทั้งหมดใช่ไหมครับ หมายถึงว่าถ้ามีการแก้ไขให้เป็นไปตามที่ทางสวเห็นว่าใช่ก็ยังสามารถที่จะผ่านกฎหมายนี้ได้ใช่ไหมครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งมีการตั้งป้อมเอาไว้เลยว่ายังไงก็ไม่ให้ผ่านถ้า
ครับ
อืม
Entertainment Complex ยังมีคาสิโนอยู่
ค่ะ
เนื่องจากว่าคาสิโนเนี่ยเป็นส่วนที่ทางสว ส่วนใหญ่ยังเห็นว่าไม่น่าที่จะมีใน Entertainment Complex น่าจะตัดออกไปได้เลยเ
อืม ครับ
ค่ะ
พราะใน Entertainment Complex นั่นน่ะไม่จำเป็นต้องมีไม่จำเป็นต้องมีคาสิโนก็ได้ พระราชบัญญัติในการแก้ไขเรื่องการพนันยังมีอยู่ในการที่จะต้องไปทำขึ้นมาก่อนเนี่ยแต่กลับไม่ทำพระราชบัญญัติว่าด้วยการสถานบันเทิงของปีสองพันห้าร้อยเก้าเนี่ยก็ยังไม่ได้การแก้ไขว่าสถานบันเทิงไทยจะมีกี่ประเภทยังเป็นกฎหมายโบราณอยู่ตั้งแต่ปีศูนย์เก้าอยู่อีกมาก
ค่ะ
ครับ
ในสมัยรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเสนอเสนอขึ้นมาเนี่ยเป็นการแก้ไขเฉพาะหน้าคือ สถานบันเทิงสถานบันเทิงที่คล้ายสถานบันเทิงเท่านั้นซึ่งไม่สามารถจะจำแนกลงในสถานบันเทิงได้เนี่ยก็จะเป็นการออกกฎหมายมา ชั่วคราวในการที่จะให้บอกว่าสถานบันเทิงอย่างนี้ไม่ใช่สถานบันเทิงนะแต่เป็นสถานสถานคล้ายสถานบันเทิงซึ่งก็แก้ปัญหาได้บางส่วนเท่านั้นเองไม่สามารถแก้ไขกฎหมายได้ทั้งหมดที่ปี
อืม
สองห้าศูนย์เก้า ควรจะมีการปรับปรุงและแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ก่อนที่จะที่จะมาแก้ไขกฎหมาย
อืม ค่ะ
Entertainment Complex ทั้งทั้งระบบนะครับ
ค่ะเมื่อกี้ที่ท่านสวบอกว่า
อืม
เอ่อ ดูเหมือนว่าฝั่งหนึ่งของวุฒิสภาจะมีการตั้งป้อมเอาไว้กับเรื่องนี้ แล้วฝั่งของสภาผู้แทนราษฎรล่ะคะ
ครับ
ที่บอกว่าจริงๆเนี่ย ถ้าคุยไม่ลงตัวอาจจะไม่ผ่านตั้งแต่ในชั้นของสส ทีนี้มันถ้าดูลูกคิดดีดลูกคิดการเมืองเนี่ย มันก็ไม่น่าจะไม่ผ่านได้ ต่อให้ภูมิใจไทยไม่เอาเสียง มันก็ยังน่าจะไหวหรือเปล่า มองยังไงกับเรื่องนี้คะว่ามันจะไม่ผ่านได้ไหม
ก็ผมเชื่อนะว่า ถ้าภูมิใจไทยไม่เอาแล้วเนี่ย อาจจะมีพรรคอื่นที่ไม่เอาด้วยก็ได้แต่ยังไม่ได้
อ๋อ ไม่ใช่
อืม
แสดงออกเหมือนภูมิใจไทยเท่านั้นเองครับ
ภูมิใจไทยอย่างเดียว
ครับ
ค่ะค่ะอ๋อค่ะ
ครับผม อย่าไปมุ่งว่าภูมิใจไทยอย่างเดียวครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วที่บอกว่าตอนนี้คิดว่ากำลังมีการคุยต่อรองกันอยู่เนี่ย คิดว่าเขาต่อรองอะไรกันอยู่บ้างคะ
ต่อรองให้มีการปรับปรุงแก้ไขนะครับร่างพระราช
ค่ะ
ร่างกฎหมาย Entertainment Complex เนี่ยที่จะออกมาหรือไม่ส่วนหนึ่งก็ต้องการให้ชะลอไปก่อนดูผลการศึกษาของวุฒิสมาชิกก่อนซึ่งจะเป็นการศึกษาอย่างรอบด้านนะครับ
อืม อืม
อ่าซึ่งจะเป็นการทดสอบว่าสิ่งที่เราศึกษามาแล้วนั่นน่ะมันเป็นข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดบ้างที่ประชาชนเขายอมไม่ยอมรับนะครับก็ยังอยากจะให้รอไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบวันที่สมาชิกวุฒิสภาจะทำการศึกษาและเสนอเข้าสู่วุฒิสภาแล้วก็นำเสนอกับรัฐบาลถัดไปต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับงั้นในมุมของคุณสรชาติเองหมายถึงรัฐบาลก็ต้องรอให้ผลการศึกษา
อืม
เสร็จก่อนหนึ่งในมีกรอบหนึ่งร้อยแปดสิบวันก่อนถึงจะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถึงจะค่อย ถึงจะค่อยเอากฎหมายเข้าไปใช่ไหมแล้วมันมีการมีความเห็นที่ให้เปิดโอกาสให้ให้พรรคอื่นๆหรือหรืออะไรอื่นๆเนี่ยทำร่างประกบด้วยไหมฮะในสวมีจะมี
ครับ
อืม
คำแนะนำด้านนั้นด้วยไหมฮะ
ก็มีส่วนครับเพราะว่าอำนาจหน้าที่ในการส่งร่างประกบของแต่ละพรรคการเมืองนะครับเป็นอำนาจหน้าที่ของวุฒิของสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าการเสนอกฎหมายเนี่ยวุฒิสมาชิกจะไม่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องของการนำเสนอกฎหมายประกบนะครับแต่เพียงแต่วุฒิสภามีหน้าที่ในการศึกษาให้ความเห็นชอบให้ความเห็นว่าการศึกษาที่ผ่านมานั้นมันพร่องตรงไหนและควรจะเติมตรงไหนเข้าไปบ้างในพรบอ่า Entertainment Complex ต่างหากครับ
ครับ
อืม
อ่ะถามอีกคำถามหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
แล้วถ้ากรณีถ้าทางฝ่ายสสเขาคุยกันลงตัวหมดเลย
อืม
แล้วเขาจะหยิบมาแบบก่อนผลการศึกษามันเสร็จเนี่ยทางสวจะขัดไหม
ครับ ก็ถ้าสมมติว่ามันเป็นไปตามที่เราศึกษามาเป็นไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยก็ไม่น่าจะขัดข้องแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้เป็นทิศทางเดียวกับที่สวตั้งต้นในการศึกษามาเนี่ย
ครับ ครับ
ยังมีข้อยังมีข้อบางส่วนที่ค้างคาอยู่บ้างยังไม่สามารถที่จะตอบคำถามได้ทั้งหมดนะครับก็จะต้องคัดค้านในส่วนของวุฒิสมาชิก
อืม
ตามอำนาจหน้าที่เพราะกฎหมายเมื่อส่งเข้ามาอยู่ในวุฒิสภานั้นนะวุฒิสภาก็สามารถที่ยับยั้งกฎหมายหรือก็ไม่เห็นด้วยกฎหมายได้
ครับ
ต่อรองกันแก้ไขกันแล้วก็ส่งกลับมาที่สภาผู้แทนราษฎรถ้าสภาผู้แทนราษฎรเห็นกับการแก้ไขของวุฒิสภาก็สามารถเป็นกฎหมายได้แต่ถ้าไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขของวุฒิสภาก็ตั้งกรรมาธิการขึ้นมาอย่างละครึ่ง
อืม
ครับ
มาดูแลกันต่อรองกัน
ค่ะ
ถ้าสมมติว่ายังยังยังไม่ได้อีกก็ต้องทิ้งเอาไว้หนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับถ้าสสจะยืนยันตามนั้นนะครับ
ค่ะ อืม คือเท่าที่ฟังเนี่ยก็คือต้องอยากให้รอผลการศึกษาของสวก่อนนะคะเราอยากเติมอยากแก้อะไรอย่างไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน
ครับ
แต่ว่าในส่วนของท่านสวเองล่ะ ท่านอยากเติม
ครับผม
อะไรที่ขาด หรืออยากแก้อะไรเอาอะไรออกในร่างที่เราพอจะเห็นเกี่ยวกับ Entertainment Complex อะค่ะ
คืออยากจะเห็นการแก้เอาเอาการพนันถูกกฎหมายออกไปก่อนนั่นหมายความว่าใน Entertainment Complex เนี่ย
อืม ไม่มีคาสิโน
ไม่จำเป็นต้องมีการพนันก็ได้ในเป็นคาสิโนก็ได้นะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็คือกฎหมายคาสิโนต้องไปอยู่ในกฎหมายของคาสิโนไม่ควรจะมาอยู่ในกฎหมาย Entertainment Complex
อ่าครับ
Entertainment Complex ก็คือการทำวงการอ่า Entertainment ศึกษาขนาดใหญ่ ส่วนกฎหมายเรื่องของการพนันมันมีกฎหมายอยู่แล้วอ่ะ
ครับ อือฮึ
ก็เอาส่วนนั้นมาไว้แต่ต้องไปแก้กฎหมายเนี่ยส่วนของการพนันให้เรียบร้อยซะก่อนถึงจะเอามาไว้ใน Entertainment Complex ไม่ใช่เอากฎหมาย Entertainment Complex มาพร้อมกับการพนันเข้ามาอยู่ใน Entertainment Complex นะครับซึ่งมันคนละส่วนกันครับผม
ครับ อืม เอ๊ะ ถามนิดนึงครับ คุณสรชาติครับ มีบางฝ่ายเสนอครับว่าเรื่องกฎหมาย
ครับ
Entertainment Complex เนี่ย
อืม
อยากให้มีการทำประชามติ แบบว่าฟังความเห็นประชาชนไปเลย ในมุมมองของสวหรือมุมมองคุณสรชาติเองนี้ เห็นด้วยกับแนวทางนี้ไหมหรือยังไงครับ
อืมผมว่าเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุครับ
ครับ
เพราะว่าการที่ทำประชามติแต่ละครั้งเนี่ยนะครับมันใช้เงินประมาณ
อืม
สามสี่ พันล้านนะครับเพราะว่า
ครับ
ใช่
ประชาชนทั่วประเทศก็เหมือนกับการเลือกตั้งหนึ่งครั้งเลยนะครับดังนั้นก็คือความจำเป็นเรื่องนี้จึงไม่มีความจำเป็นการทำการทำกลุ่มตัวอย่างที่สามารถเป็นตัวแทนประชากรได้เนี่ยก็น่าจะเพียงพอคือการเก็บตัวอย่างที่เป็นตัวแทน
ค่ะ
ครับ
ประชากรได้ก็สามารถที่จะแอสซูมได้ว่าประชาชนเห็นด้วยหรือเห็นด้วยยังไงดังนั้นก็คือการทำการศึกษาครั้งนี้ก็จะเป็นการเก็บตัวอย่างของประชากรทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะ
ค่ะ
อืม
เป็น เด็กเยาวชนคนรุ่นเก่าคนรุ่นแก่เพศชายเพศหญิงอย่างเงี้ยอย่างมีความสะสมกันคือขอให้กลุ่มตัวอย่างนั้นเป็นตัวแทนประชากรเนี่ยก็สามารถที่จะไปทดแทนการทำประชามติได้
อืม
ถ้าทำประชามติเลยนั่นแหละคือการคอนเซนซัสการเอาทุกท่านเข้ามาเนี่ยมันจะสิ้นเปลืองมากแต่
อืม
ครับ
การเก็บตัวอย่างที่เป็นตัวแทนประชากรก็จะลดค่าใช้จ่ายลดลงครับ
ครับแสดงว่าใน
แต่ผลได้มาไม่แตกต่างกัน
แสดงว่าในขั้นตอนการตั้งกรรมาธิการศึกษาเรื่องนี้จะมีการเก็บตัวอย่างในรูปแบบนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับมีการศึกษาทั้งในระบบ cross section คือภาคตัดขวางแล้วมีการศึกษาในระยะยาวที่เรียกว่า
อืม
long section ก็คือผลกระทบระยะยาวถ้ากฎหมายมาแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยแต่ศึกษาระยะยาวแล้วก็มีการประเมินว่ากี่ปีสิบปีว่ากระทบยังไงบ้างก็
ค่ะ
อืม
เป็นการศึกษาในเรื่องของ long section ส่วน cross section ก็คือภาคตัดขวางณปัจจุบันเนี่ยมันมีผลดีผลเสียต่อทางเศรษฐกิจสังคมยังไงนะครับแล้วก็ผลดีคุ้มค่าต่อการลงทุนไหมก็คือภาคตัดขวางที่เราจะศึกษากันครับ
อาค่ะซึ่งก่อนหน้าเนี้ยฟากรัฐบาลเนี่ยก็ชอบอ้างนะคะในเรื่องของการเปิดรับฟังความคิดเห็นไปแล้ว
ทั้งสองภาคครับ
บอกว่า โอ้โฮ คนเห็นด้วยตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะ คือตรงนั้นเนี่ยพอจะหยิบยกมาเป็นตัวแทนของความนึกคิดของประชาชนได้ไหม ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราจะศึกษาใหม่เนี่ยค่ะ
คงคงคิดว่าคงไม่น่าจะได้เนื่องจากสิ่งที่รัฐบาลอ้างมานั้นเป็นการศึกษาในทางออนไลน์คนเข้าไปได้เนี่ยไม่ใช่ตัวแทนประชากรทั้งหมดเ
อืม
ครับ
ป็นคนที่อยู่ในระบบออนไลน์เป็นคนซึ่งอาจจะเจาะจงเข้ามาในระบบก็ได้ก็เหมือนกับที่เราทราบกันดีว่าทำไปเพื่อให้ไม่ขัดกับมาตราเจ็ดสิบเจ็ดของรัฐธรรมนูญซึ่งกฎหมายรัฐฉบับก็ทำกันอย่างนี้ก็คืออยากจะทำกฎหมายแต่ว่ารัฐธรรมนูญกำหนดให้มาตราเจ็ดสิบเจ็ดต้องรับฟังความเห็นอย่างรอบด้านจากพี่น้องประชาชนผู้ที่รับผลกระทบก็เปิดช่องตรงนี้ขึ้นมาซึ่งเป็นเว็บไซต์ของทางรัฐสภาเว็บไซต์ของทางสภาผู้แทนราษฎรอย่างเงี้ยมารับฟังความเห็นแล้วก็มารายงานกันเพื่อไม่ให้ขัดกับ
ค่ะ อืม ค่ะ
รัฐธรรมนูญซึ่งมันไม่ใช่ตัวแทนประชากรอันแท้จริงในการที่จะมาเอากฎหมายสมัครขนาดนี้
ค่ะ
ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการศึกษาอย่างรอบด้านอย่างที่รัฐอย่างที่รัฐข้อบังคับที่ สามสิบแปด ของวุฒิสภาให้ตั้งกรรมาธิการขึ้นมาก็ศึกษาแล้วก็ไปเก็บข้อมูลอย่างรอบด้านนะครับให้เป็นประชากรให้ได้ว่าเห็นด้วยมากน้อยขนาดไหนที่จะเกิดขึ้นและก็จะปรับปรุงในกฎหมายยังไงอันนั้นเป็นหน้าที่ของทางวุฒิสภาที่ต้องศึกษาและก็นำเสนอต่อสังคมสังคมต่อไปครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราติดตามนะคะ
อืม
ยี่สิบสาม เมษายนนี้จะมีประชุมใช่ไหมคะ จะคุยเรื่องอะไรกันบ้างคะ
จะไปกลุ่มนัดแรกครับ
ค่ะ
นัดแรกประชุมนี้ก็คงจะมาตั้งกรรมาธิการกันว่าประธานรองประธานเลขาโฆษกแล้วก็ประชุมเรื่องกรอบหน้าที่นะครับกรอบอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมาธิการชุดนี้นะครับแล้วก็คุยว่าจะทำเรื่องอะไรบ้างก่อนหน้าหลังยังไงจัดลำดับความสำคัญยังไงนะครับ
ค่ะ โอเค ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ท่านสวสรชาติวิชยสุวรรณพรหมนะคะ เดี๋ยวเราติดตามหลังวันที่ ยี่สิบสาม กันอีกทีค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ท่านสวคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณนะครับคุณทั้งสองท่านกับคุณพี่น้องประชาชนครับสวัสดี
ครับขอบคุณครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
นั่นก็เป็นความเห็นของสวนะคือจะชัดเจนว่าท่านเนี่ยต้องการให้ฝ่ายสส
อ่ะก็เดี๋ยวติดตาม อืม ค่ะ
รอผลการศึกษากรรมาธิการก่อนของสวนี่แหละซึ่งจะใช้เวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันซึ่งเข้าใจว่าก็หลายเดือนหกเดือน
อืม ใช่
นะฮะก็อาจจะต้อง
เราไหวเปล่า?
รอไหวหรือเปล่า